ผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กปอเซ่ครับมันบวมมีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผม
ค่ะ
พออากาศเย็นอากาศหน้านี่มันจะเอ่ยหมากหมอโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้และเป็นไซนัสเป็นนักว่าเอ่ยออกเลือดเลยครับผม พอเอ่ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยไม่นุกนี่ครับคือเอ่ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม ตัวนี้ผมกินไม่ได้เดือนไซนัสลดไม่ไอเลยครับผม
อ๋อ
ล่าสุดเป็นถอปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเราเหยียวไปนี่พอเหยียวมันแซบกลับไปในนี้มันเลยแซบถึงมันนอนไม่ได้แซบมันนี่
อือหือ กินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบขึ้น
ผมกินไม่ได้เดือนนะมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอก็ไม่ไอแล้วนี่ดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ ตอนนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอคุระบุรีค่ะ จังหวัดพังงาค่ะ และวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ทานตัว Balance UCore มานานหลายปีค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะ เป็นหลายโรคหลายอาการมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไตนะคะไซนัสนะคะ อาการล่าสุดนะคะ ก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ เมื่อทานตัว Balance UCore สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรค่ะ
ครับ ผม ครับผม ชื่อนายกิติศักดิ์ซอยส้นกับอยู่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุ39ปีครับผมครับ
ค่ะให้ชิวเรียกว่าอะไรดี
บังนุชกับบังนุชอิสลามครับผมครับผมอิสลามครับ
บังนุชบังนุช นับถือศาสนาอิสลามนะคะบังนุชคะถามหน่อยค่ะว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราก่อนสัมภาษณ์บังนุชบอกว่ามีหลายอาการมากเลย
ครับ ครับผมครับ ครับ ใช่เด็กเริ่มผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กอายุอยู่สักป.4ครับป.4เป็นโรคไตนี่ มันบวมถึงบวมมัดทั้งตัว
ก็คือตัวบวมเลยตั้งแต่ป.4
ใช่ครับ
เลย
ใช่ครับไตเรามีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผมบวมนึงไปรักษาอยู่
ค่ะ
พอรักษาให้รีบมัดถึงก็
อืม
กลับมาพักฟื้นที่บ้านแต่ว่ากินยาโรงพยาบาลก็มันยิ่งกินยิ่งไม่มีแรงครับผมยิ่งกินยิ่งไม่มีแรงผมก็เลยไป
ค่ะ
search หาในเน็ตว่าตัวไหนที่ว่าช่วยสมุนไพรตัวไหนที่ว่าช่วยบำรุงไต
ค่ะ ค่ะ
บำรุงได้ปานนั้นนะครับว่าให้เรามีอาการดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ผมก็ไป search ก็พบตัว UCore เนี่ยครับ
ยูฮอลอ่ะฮะ
UCore ครับเนี่ยซึ่งทีนี้
ค่ะ
พอว่าอากาศอย่างชัวหลังจากนั้นไม่นานพออากาศเย็นอากาศหนาวนี่มันจะเอ่ยหมากพอสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
พอเอ่ยหมากนึงก็ไปหาหมอ
ค่ะ
โรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้และเป็นไซนัส
อืมนะคะเล่าอาการภูมิแพ้กับไซนัสของมนุษย์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นหนักขนาดไหน
ครับผม เป็นนักว่าเอ่ยออกเลือดเลยครับผม
โอ้โหไอเป็นเลือดเลย
โอ้ จ่ายออกมาเป็นกำบันนี้เลยครับเห็นผมได้ไปโรงพยาบาลครับผมมันเอ่ยออกเลือดนี่แหละจึงได้ไปหาหมอ
อ่าฮะ มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างบางนุช
อยู่พอเอ้ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยหนังเล็กบันนี้ก็เอ้ยเลยไม่ทำเลยไม่มีความไม่นุกนี่ครับคือเอ้ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม
อ่าฮะ อ๋อ
สูบร่างกายครับผมตัวนี้ผมกินไม่ได้ถ้าประมาณเอาดีผมตีว่าสักไม่ได้เดือนพูดไซนัสลด ไม่ไอเลยครับผมแพ้ด้วยกันนี่จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่ไอเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ นะคะก็คืออาการก็คือหายไปเลยอาการที่เป็นไซนัสแล้วก็ไอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมก็ต้องกินเรื่อยๆคล้ายๆว่าไม่อยากให้มันลบมาเป็นซ้ำแล้วพอลบมาเป็นซ้ำมันทรมาน
อือฮึ อ่าฮะ
ครับผมก็สั่งเรื่อยเลยผมกินมาอยู่หลายปีแล้วยาตัวนี้ครับดีมากเลยนี่มาบอกต่อวันนี้เจ้าหน้าที่มาดีเลยผมจะได้บอกต่อ
ค่ะ
ครับซึ่งครับพอล่าสุดครับผมเนี่ยเป็นโถปัสสาวะอักเสบเนี่ยครับ
นะคะ จนโรคล่าสุดที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือมันเป็นยังไงคะอาการนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ พอว่าเราเหี่ยวไปนี่พอเหี่ยวมันเซฟเข้าไปในนี้มันเลยเซฟซึ่งมันนอนไม่ได้เซฟมันนี่
อือฮึ อาการนี้มันมีมานานยังคะบังนุช
ผมเพิ่งเป็นได้ไม่ได้เดือนที่ครับ
อือฮึ
ครับนั่นเองถึงผมกลัวถึงผมว่าผมไม่อยากไปหาหมอเลยพอดี
ทำไมเราถึงไม่อยากไปหาหมอล่ะ
ก็ไปหาหมอวันนี้เขาต้องให้กินยามากกลัวว่าไตเราที่มีปัญหา
อ๋อเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องไตอยู่แล้วอืม
ใช่ครับผม ซึ่งผมก็เลย search หาสมุนไพรเนี่ยก็พบตัวนี้แหละครับที่ว่า
ค่ะ ก็ยังไงก็มาจบที่ UCore
จบตัวอยู่คอนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับเนี่ยจนปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอก็ไม่ไอแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาครับดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
บางนุชแล้วกินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะจนเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบถึงดีขึ้น
ผมกินประมาณไม่ได้เดือนนะ
อ่าฮะ
ครับมันได้เดือนพอหลังจากนั้นก็มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับเนี่ยจนถึงวันนี้ก็นี่ยังไม่เป็นดีครับผม
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องซื้อกินอยู่เรื่อยๆผมก็กลัวว่ามันจะเป็นลบมาแล้วครับผม
ค่ะ เพราะว่าเพื่อให้ร่างกายดีขึ้น
ใช่
ดูแลร่างกายเรื่อยๆนะคะอยากให้บางนุชเนี่ยเพราะว่าบางนุชนับถือศาสนาอิสลามด้วยวันนี้นะคะเผื่อใครที่เขาดูคลิปนี้อยู่
ครับครับดูแลร่างกายเรื่อยๆ ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
และเขากำลังหาทางออกเผื่อว่าร่างกายไม่แข็งแรงมีภาวะโรคไตไซนัส
ครับครับ ครับ ใช่
แล้วก็รวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะอยากให้บางนุชนะคะช่วยแนะนำคนที่เขาดูคลิปนี้เผื่อเขาอยากจะหาทางออกบางนุชแนะนำได้เต็มที่เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ว่าสวัสดีครับผม นายเกียรติศักดิ์ สชนอยู่อำเภอกุระบุรีจังหวัดพังงาอยากที่แนะนำ เคยเด็บสุขภาพไม่ดีหรือเป็นท่อปัสสาวะอักเสบหรือเป็นไซนัสภูมิแพ้ ลองมาใช้ยาตัวนี้ได้เลยครับเพราะว่ามันจะรวมอยู่ในตัวเดียวมาเลยพอนี้ผมเคยใช้มาแล้วใช้ได้จริงและให้จริงครับผมซึ่งนี่วันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาจริงผมพิสูจน์มาแล้วครับถ้าพี่น้องเป็นโรคที่เหมือนแต่ผมพูดเนี่ยครับก็เชิญพี่น้อง search เข้าไปในเน็ตได้เลยครับมันมีอยู่ในเน็ตเลยห้าหายห้าสื่อหายครับผม ยาตัวนี้ครับดีครับผม
อ่าได้ค่ะบรรลุราชิถามนิดนึงว่าทำไมถึงยอมเปิดใจให้กับอาหารเสริมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้เชื่อในอาหารเสริม
ครับ ครับ ไม่ ครับผมมันตีเล็กผมก็ไม่ยอมเปิดมาผมนี่ผมพูดตามตรงครับเพราะว่าผมเห็นราคามันสูงเกิน
ค่ะ อืม
มันตั้ง900ไป900แต่ว่า มาเล็กกับการที่เราทรมานเนี่ยต่างไป900นี่มันไม่มีผลเลยยอมเล็กกับว่าที่เราอยู่สุขภาพดีปันนี้ยอมเล็กกับตังไป900นี่ผมว่า
อืม
โอเคนะ
ราคากับผลลัพธ์ที่เราได้คือมันคุ้มใช่ไหม
คุ้มเลยครับคุ้มเพราะว่าไอ้นี่ผมที่ผมไปเสือนผมกิน
อ่า
เฉพาะหัวขำ กินหัวขำวันเน็ตวันเน็ตตาก็ว่า30
ค่ะ
เม็ดก็ได้เดือนหนึ่งผมว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ
ครับคือมันตอบกับมันคือ
ตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์กับตอบโจทย์กับร่างกายเราครับผม
ค่ะ ค่ะและอีกอย่างตัว Balance UCore เนี่ยมีฮาลาลด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่คือศาสนาอิสลามก็ถือแต่ว่าตัวนี้มันมีผมมัดกินได้สามารถกินได้หมดเลยครับผมครับ
นะคะก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ Balance UCore นะคะมีทั้งอย.แล้วก็มีทั้งฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามทานได้แน่นอนนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับผมใช่
วันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณบังนุชมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้ Balance UCore ดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้ชิวก็เลยเอา
ครับครับผมครับผม ครับครับ ครับ ใช่
Balance UCore นะคะมามอบ
ครับครับขอบคุณมาก
ให้อีก 3กระปุกนะคะเพื่อดูแลสุขภาพยาวนานเลยนะคะบังนุชค่ะเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ครับครับครับ ครับผมครับ ผมนี่แต่ว่ายัง20ผมมา20เลยนี่ให้เกินไปเลยนี่โอเคเลย
แล้วถ้าเต็ม 100ให้กี่คะแนนดีคะ
ให้โรยเลยครับผม
โอเคนะคะ
ครับผมโอเคเลยครับผม
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่บังนุชนะคะให้ Balance UCore ดูแลสุขภาพค่ะ
ครับ
เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้ชิวนะคะและบังนุชนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย